สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็มาอยู่กับ Chimera Land Game Review ซึ่งเกมนี้นะครับเปิดตัวได้สักพักแล้ว นอกจากระบบ Android และ iOS แล้วก็มีให้เล่นใน พี ซี อีกด้วย โดยในรีวิวนี้นะครับจะเอาเวอร์ชัน พี ซี มาให้ดูกัน Chimera Land นะครับเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World สร้างฐานแล้วก็เอาชีวิตรอด โดยจุดเด่นของเกมครับอยู่ที่คำว่า Chimera ถ้าตีตามความหมายที่คุ้นเคยก็คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากการผสมหลากสายพันธุ์ และเพราะแบบนั้นเองครับตัวละครเราจึงไม่ยึดติดกับคำว่าต้องเป็นมนุษย์ เราสามารถเป็นได้หลากหลายมากครับทำให้การเล่นดูมีสีสันมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถแต่งรายละเอียดอื่นๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหาง เขา สีขนหรืออื่นๆครับ
Thanks. I see. Well, that's
I see. Thanks so much.
โดยเมื่อเราสร้างตัวเสร็จนะครับ เราก็จะเลือกที่เกิด แล้วก็ถูกปล่อยลงมา เราก็บังคับการลงเพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสมในการสร้างฐาน ซึ่งผมแนะนำให้ดูบริเวณที่เป็นป่าเป็นหลักครับ เพื่อที่จะได้หาไม้มาสร้างได้ง่าย เมื่อลงถึงพื้น จากนี้เกมจะเริ่มสอนเราทีละขั้นตอน โดยเราแค่กดไปที่ quest เกมก็จะชี้ตำแหน่งให้ ตั้งแต่หาทรัพยากร ต่อสู้ แล้วก็ อัพ skill
Weapons are divided into melee, ranged, special, and so on. To switch weapons quickly when fighting,
ด้าน การต่อสู้ของเกมนะครับ ยอมรับ ว่าการต่อสู้
equip your weapon and hunt.
ทำมาไม่ยาก โดยเฉพาะเมื่อใช้กับอาวุธระยะ ไกล
Everything has its own strengths and weaknesses.
นอกจากนี้นะครับสัตว์รอบๆตัวเรา
These two seem to be bonding forever.
สามารถจับมาได้ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถทำให้ศัตรูอ่อนแอลงพอที่จะจับได้หรือไม่นั่นเอง และยังมีการนำสัตว์มาผสมสายพันธุ์ด้วย เพื่อให้ได้สายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งนี่จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกมครับ เมื่อรู้ระบบคร่าวๆกันแล้วก็มาดูกับตัวเกมกันบ้างครับ ในเวอร์ชัน พี ซี ที่มารีวิวนี่นะครับ เนื่องจากว่าผมไม่อยากเล่นผ่านพวก Emulator นะครับ แต่ผลที่ได้ก็คือตัวเกมเนี่ยแม้จะบอกว่าเป็นเวอร์ชัน พี ซี แต่ผมกลับรู้สึกว่าเกมเนี้ยไม่ได้เน้นเรื่อง พี ซี เท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นด้านกราฟิกที่ปรับไม่ได้มาก แล้วก็ยังไม่รองรับ Full Screen อีกด้วย ด้าน interface นะครับ ออกแบบมาเพื่อรองรับมือถือซะมากกว่า ซึ่งผมเองนะครับก็ลองไปไล่ดูคลิปจาก YouTube ก็พบว่าเกมนี้นะครับ หากเล่นกับมือถือเนี่ยจะเล่นง่ายกว่ามากเลยครับ สรุปรีวิว Chimera Land นะครับ เป็นเกมแนวสร้างบ้านที่ฉีกแนวออกมา เหมาะสำหรับใครที่ต้องการอะไรใหม่ๆ การได้เล่นเป็นอะไรที่ไม่ใช่คนนะครับ ก็ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจ ถ้าจะมีเสียหน่อยคงเป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่ยังไม่เสถียรเท่าไหร่ ยังมีการปิดซ่อมแซมบ่อยครั้ง แล้วก็มีบั๊กปะปาย ถ้ามองข้ามจุดนี้ไปนะครับ ก็เป็นเกมที่ฆ่าเวลาได้ดีเกมหนึ่งครับ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ หากชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ขอบคุณครับ